สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคน และสวัสดีคุณครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะคุณแน็กจะมาเฉลยข้อสอบ O-NET ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเราได้สอบไปแล้วในวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งชุดที่นำมาเฉลยในวันนี้ก็คือรหัสชุดข้อสอบชุดที่ หนึ่งร้อย นะคะ ค่ะ เรามาดูที่ข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ ในส่วนของข้อที่ หนึ่ง นะคะ จะเป็น part one language use นะคะ item one to twenty-one ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นในเรื่องของการใช้ภาษา ส่วนมากก็จะเป็น conversation หรือบทสนทนานะคะ Directions choose the best answer ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ เรามาดูข้อที่ หนึ่ง student ก็คือนักเรียนและ teacher คุยกันนะคะ คุณครูนะคะ คุยกันว่า นักเรียนพูดว่า Could you please explain these math questions again? คุณเนี่ยช่วยอธิบายนะคะคำว่า explain คำนี้แปลว่า อธิบายนะคะนักเรียนสามารถจดความหมายตามได้เลยนะคะ คุณเนี่ยช่วยอธิบาย ช่วยกรุณาอธิบายคำถามนะคะ math นะคะคำถาม วิชาคณิตศาสตร์นี้อีกครั้งนะคะ again แปลว่าอีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะคะ ทีนี้ teacher จะตอบว่าอะไรนะคะ blank นะคะ ก็คือเป็นช่องว่างแล้วบอกว่า I am in a hurry คำว่า hurry คำนี้แปลว่า เร่งรีบนะคะอ่าฉันกำลังรีบอยู่นะคะ ฉันกำลังรีบอยู่ แล้วบอกว่า Can you see me at eleven คำว่า eleven ตรงนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าเจอกันที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะนักเรียนนะคะ eleven ตรงนี้นะคะ ก็คือเลข สิบเอ็ด ก็มีความหมายว่า สิบเอ็ด โมงนะคะ เจอกันตอน สิบเอ็ด โมงได้ไหมนะคะอ่าคุณครูจะพูดว่าอะไรนะคะ เมื่อคุณครูบอกว่าตัวเองรีบ ข้อที่หนึ่ง sure แน่นอนนะคะคำว่าแน่นอนคำนี้นะคะ มีความหมายเหมือนกับคำว่า of course นะคะ sure มีความหมายเหมือนคำว่า of course นะคะ ซึ่งแปลว่าแน่นอนเหมือนกันนะคะอ่าหรือข้อที่สองจะบอกว่า sorry โอ้ขอโทษนะ ฉันกำลังรีบอยู่ หรือข้อที่สาม that's right เออก็โอเคนะ ฉันกำลังรีบอยู่ เป็นเหตุเป็นผลกันไหมคะอ่าไม่เป็นเหตุเป็นผลกันเลย หรือข้อที่สี่นะคะบอกว่า please wait here คำว่า wait แปลว่า รอ คอย ใช่ไหมคะ อ่าคำว่า wait แปลว่ารอหรือคอยนะคะ กรุณาคอยที่นี่ก่อนนะ here แปลว่าที่นี่นะคะ กรุณารอที่นี่ก่อน แต่เป็นไงคะ ฉันรีบอยู่ อันนี้ไม่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกนะคะ ก็คือข้อที่ สอง นั่นเองนะคะ บอกว่า sorry ขอโทษนะ I am in a hurry ฉันรีบอยู่ Could you see me at eleven นะคะ เจอกันตอน สิบเอ็ดโมงได้ไหมอ่าค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูในส่วนของข้อที่ สอง นะคะ teacher กับ students คุยกันนะคะ teacher ก็บอกว่า thank you for helping me carry this book นะคะคำว่า thank you แปลว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะคะ helping me ช่วยฉัน carry carry คำนี้แปลว่าแบกหามนะคะ หรือในกรณีนี้ใช้กับหนังสือ these แปลว่าเหล่านี้ these books หนังสือเหล่านี้ เพราะฉะนั้นหนังสือเหล่านี้ก็ใช้คำว่าถือนะคะ ฉะนั้น carry คำนี้แปลว่าถือ คุณครูบอกว่าขอบคุณที่ช่วยถือหนังสือเหล่านี้ให้ฉันนะ อ่า เป็นนักเรียน นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ อ่า มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง that's alright that's alright คำนี้แปลว่า โอเคนะคะ ก็แปลว่า ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเนาะจดได้เลยนะคะ แปลว่าไม่เป็นไร แต่ว่าจะใช้ในกรณีที่แบบเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยสุภาพนะคะจะแบบช่างเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าหรือข้อที่สองบอกว่า it's my duty มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วไงนะคะ มันก็ไม่ค่อยสุภาพนะคะคำว่า duty คำนี้แปลว่าหน้าที่นะคะ เวลาเราตอบในข้อสอบที่เป็นบทสนทนาแบบนี้นะคะ เราจะเลือกข้อสอบที่สุภาพนะคะคำตอบที่สุภาพที่สุดนะคะอ่าเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วนะคะ หรือข้อที่สามบอก I don't know I don't know แปลว่าฉันไม่รู้นะคะ หรือข้อที่สี่จะบอกว่า you are welcome you are welcome แปลว่าไม่เป็นไรนะคะอ่านี่แปลว่าไม่เป็นไรเหมือนกัน แต่คำว่า you're welcome เนี่ยจะใช้ในกรณีที่ตอบว่ามีคนพูดกับเราว่า thank you พอ thank you ปุ๊บ เราต้องตอบว่าอ่า you are welcome นะคะ ข้อนี้จึงตอบข้อที่สี่นะคะ ต่อไปเป็นข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามถามว่าอ่าเจนกับแจ็คคุยกันก่อนอ่าเจนบอกว่า how long is the flight นะคะ ถ้านักเรียนรู้คำศัพท์คำนี้นักเรียนก็จะตอบได้เลย how long แปลว่ายาวหรือนานเท่าไหร่นะคะคำว่า flight คำนี้แปลว่าเที่ยวบินนะคะ flight คำนี้แปลว่าเที่ยวบิน อ่า เที่ยวบินเที่ยวนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ อ่า ทีนี้การตอบก็ต้องตอบเป็นระยะเวลาใช่ไหมคะ อ่า เรามามาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า three hours hours แปลว่าชั่วโมงนะคะคำนี้เป็นขึ้นต้นด้วยตัว h แต่ไม่ออกเสียงตัว h นะคะ ออกเสียงเป็น hours นะคะ สามชั่วโมง หรือข้อที่สองบอก three times คำว่า time เนี่ย แปลว่าครั้งนะคะ ถ้า times เติม s แปลว่าครั้ง แต่ถ้า time ที่เราเจอปกติใช่ไหมคะ time t I M E time ปกติแปลว่าเวลานะคะ แต่ถ้า times แล้วเติม s เข้าไปแปลว่าครั้งนะคะ หรือข้อที่สามบอกว่า three floors คำคำว่า floors นะคะ แปลว่าชั้น เพราะฉะนั้น three floors ก็แปลว่าสามชั้นนะคะอ่าหรือข้อที่สี่ three meters คำว่า meter ก็เป็นหน่วยวัดความยาวนั่นแหละนะคะ หมายถึงเมตรนะคะ three meters นะคะอ่ะนักเรียนจะตอบอะไรดี เที่ยวบินของคุณเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ สามชั่วโมง สามครั้ง สามชั้น หรือ สาม เมตร ตอบอะไรคะ อ่า ก็ต้องตอบเป็นชั่วโมงนะคะ three hours ต่อไป number four ข้อที่สี่ Mint กับบีมคุยกันนะคะ Mint บอกว่า I have to return these books and go to class คำว่า have to นะคะ มีความหมายว่าจะต้อง อ่า have to เนี่ยแปลว่าจะต้อง และมีคำไหนบ้างที่แปลว่าจะต้องนะคะ อ่ะ เรามาดูคำว่า have to ใช่ไหม มี have to แล้วต่อไปก็จะเป็น has to นะคะ ก็คือเป็น verb to have นั่นเองนะคะ has to อะไรอีกคะ had to อันนี้เป็นอดีตนะคะ had to และมีคำอีกคำหนึ่งก็คือเหมือนกับคำว่า must นะคะคำว่า must เนี่ยแปลว่าจำเป็น แปลว่าจะต้องเลยอ่านะคะโทษนะคะ แปลว่าจะต้องนะคะ มีความหมายเหมือนกับคำว่า have to นะคะ have to จะต้องทำอะไรคะ return คำว่า return เนี่ยแปลว่ากลับหรือย้อนกลับส่งอะไรในที่นี้ก็คือ these books ก็คือหนังสือเหล่านี้นะคะ จะต้องเอาหนังสือเหล่านี้ส่งกลับส่งคืน and go to the class แล้วก็ไปที่ห้องเรียน เพราะฉะนั้นบีมจะพูดว่าอะไร คนนี้บอกว่าอ่ะจะไปคืนหนังสือ แล้วบีมจะต้องพูดว่าอะไร ข้อที่หนึ่ง thank you ขอบคุณนะอ่ะมันเข้ากันไหมคะไม่น่าจะเข้ากันนะคะ เป็นสถานการณ์ที่เขาไม่ได้เอาอะไรให้เรา เราก็ไม่น่าจะต้องไปขอบคุณเขาใช่ไหม ส่วนข้อที่สอง see you later แล้วเจอกันใหม่นะ อืม น่าจะได้นะ แต่ว่าเราดูข้ออื่นต่อนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องอ่านให้ครบทุก choice ก่อนที่จะตอบนะคะ ต่อไป number three ข้อที่สาม how are you คุณสบายดีไหม ไม่น่าจะเกี่ยวนะ บอกว่าฉันเอาหนังสือไปคืน แล้วก็จะไปที่ห้องเรียนก็ไม่เกี่ยว ส่วนข้อที่สี่ good morning good morning นี่ไม่ได้เลย เพราะว่าใช้กับการสนทนาโต้ตอบกัน จะต้องมีคนหนึ่งทักก่อนว่า good morning อีกคนหนึ่งก็ good morning ตอบ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่เป็นเหตุเป็นผลแล้วก็เข้ากันที่สุดก็จะต้องเป็น see you later แล้วเจอกันนะอ่านะคะ อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ลาจากนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า number five A กับ B คุยกัน A บอกว่า the room is so dark คำว่า dark คำนี้แปลว่า มืดนะคะ อ่า เป็นไงคะ ห้องนี้มืดมากเลยคำว่า so คำว่า so คำนี้แปลว่ามากนะคะ อ่า ห้องเนี้ยมันมืดมากเลย แล้วจะพูดว่าอะไรต่อจุดๆๆนะคะ อ่า B ก็บอกโอเค ได้เลย I will คำนี้นะคะ I L L ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า will will แปลว่าอะไรคะนักเรียน อ่า will แปลว่าจะ นี่แหละ จออะจะนี่แหละนะคะ ฉันจะ do ทำ ฉันจะทำ it right away ฉันทำตอนนี้เลย โอเค นะคะ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าห้องมืดแล้วจะพูดว่าอะไร เรามาดู choice ข้อที่หนึ่งบอกว่า I can't see anything cannot นะ I I can't นักเรียนสามารถอ่านว่า can't หรือ can't ก็ได้นะคะ I can't see anything มองอะไรไม่เห็นเลย anything แปลว่าสิ่ง สิ่งใดนะคะ สิ่งใดๆเนี่ยมองไม่เห็นเลย หรือข้อที่สองบอกว่า it is dark outside too ข้างนอกก็มืดเหมือนกันนะ dark คือมืด outside ด้านนอก ข้างนอกก็มืดด้วยนะ แล้วบอกว่าโอเคนะคะ มันไม่เข้าไม่เป็นเหตุเป็นผลกันเนาะ ต่อไปข้อที่สาม please turn on the light กรุณา turn on แปลว่าเปิด the light light แปลว่าไฟ กรุณาเปิดไฟด้วย อืม เป็นเหตุเป็นผลกันอยู่นะ เขาบอกว่าไงคะ ห้องนี้มืด เปิดไฟหน่อย โอเคอ้อนี่เลย ติ๊กไว้ก่อน ข้อไหนที่นักเรียนแบบเออเหมือนจะมั่นใจ ติ๊กไว้ก่อนนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ the light switch is broken light switch switch ก็คือสวิตช์ไฟใช่ไหม light switch สวิตช์ไฟเนี่ย is broken แตกหักก็คือมันพังมันเสียนะคะ เกี่ยวกันไหมคะเออไม่เกี่ยวเลย แล้วบอกจะไปเปิดให้อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อที่เป็นเหตุเป็นผลกันมากที่สุดก็คือข้อที่สามนะคะห้องมืดจังเลย กรุณา เปิดไฟให้หน่อยได้ไหมอ่าเขาบอกโอเค ฉันจะเปิดให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ อ้าว ต่อไปผ่าน number six ข้อที่หก Frank กับมะลิคุยกัน Frank เขาบอกว่าเขาให้สถานการณ์บอกว่า Frank is asking Mali a riddle นะคะ ask แปลว่าถามนะคะ Frank เนี่ยกำลังถามเห็นไหมคะ มี verb to be บวกกริยาเติม ing แปลว่ากำลังกระทำ Frank เนี่ยกำลังถามมะลิ a riddle riddle คำนี้แปลว่าปริศนาคำทายหรือคำถามกันเนี่ยนะคะ Frank อ่ะพูดว่า I have ฉันมี มีอะไรฮะ hands and a face มีมือและมีหน้า but แต่ can't hold anything or smile แต่ไม่สามารถ cannot นั่นเองนะคะอ้าวคำว่า cannot เขียนยังไงเอ่ย มา can't หรือ can't เนี่ยนะคะ มาจากคำว่า cannot อ่า cannot เขียนติดกันแบบนี้นะคะ ไม่สามารถคำว่า hold แปลว่าถือ ไม่สามารถถืออะไรได้ หรือว่า smile หรือว่ายิ้มเนี่ยก็ไม่ได้คำว่า smile แปลว่ายิ้มนะคะอ่า What am I ฉันเป็นอะไร ฉันคืออะไร ฉันคือตัวอะไร มารีจะตอบว่าอะไรดีคะอ้าวนักเรียนตอบว่าอะไร ฉันมีมือนะ มีมือ มีหน้า แต่ไม่สามารถถืออะไรหรือไม่สามารถยิ้มได้เลย อะไรคะ มันคืออะไรคะอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่ง a table โต๊ะ โต๊ะมี โต๊ะมี มีหน้าไหมคะอ่าเดี๋ยวเราดูข้อ choice ข้อต่อไป a clock clock แปลว่า นาฬิกาแขวนนะคะ นาฬิกาแขวนอ่านาฬิกา นาฬิกาที่ติดผนังเนี่ยแหละค่ะอ่านาฬิกา แขวนอ่าแต่ถ้านาฬิกาข้อมือว่าอะไรคะ watch นะคะ ใช้คำว่า watch คำนี้แปลว่า นาฬิกา ข้อมือนะคะอ่าหรือข้อที่สาม a horse a house sorry a house ก็คือบ้าน ใช่ไหมคะอ่าต่อไป number four a mountain ภูเขาอะไรคะ ไม่สามารถยิ้มได้และมีมืออ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้อาจารย์ตอบข้ออะไรคะอ่าข้อนี้ต้องเป็นข้อที่สองใช่ไหมคะ a clock อ่านักเรียนนึกภาพเลยนะคะ ไม่มีอ่ามีมือมีหน้า ใช่ไหมนาฬิกากลมๆแบบนี้นะคะอ่ามีมือ มีหน้ามือก็คือเข็มนะคะ เข็มนาฬิกาของเขาใช่ไหมเออมีมือมีหน้า แต่ไม่สามารถจับอะไรได้เลยหรือยิ้มก็ไม่ได้ ก็คือ a clock นั่นเองนะคะ นาฬิกาแขวนนะคะอ้าวต่อไป number seven number seven เรามาดู ยังไงคะ อ่าเขาบอกว่า Jeff Jeff an exchange student from New Zealand Jeff เนี่ยเป็น exchange exchange คำนี้แปลว่าแลกเปลี่ยนนะคะ exchange student ก็คือนักเรียนแลกเปลี่ยน อ่าถ้ามีเครื่องหมายคอมมาอย่างนี้ก็คือขยายความที่อยู่ข้างหน้านะคะ ก็ขยายความของของคนชื่อเจฟนะคะ เจฟเนี่ยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน from New Zealand ที่มาจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะ แล้วขยายความต่อว่า comes to school for the first day มาโรงเรียนเนี่ยวันนี้เป็นวันแรก first day ก็คือวันแรกนะคะ before class ก่อนที่จะเริ่มเรียนเนี่ย he meets Joy in the hallway he ในที่นี้ก็หมายถึงใครคะอ่าก็หมายถึงเจฟ เพราะเราพูดถึงเจฟอยู่ he meets Joy เจฟเนี่ยได้ไปเจอ Joy in the hallway hall ก็คือแบบห้องโถงนะคะ way ก็คือทาง อันนี้คือเกิดจากการเอาคำมารวมกันก็คือระหว่างทางเนี่ย ก็คือที่เขาเดินผ่านมานะคะ ก็คืออ่าระหว่างทางห้องเรียนเนี่ยมาจะมาห้องเรียนเนี่ยนะคะ เจฟก็ได้คุยกับจอยนะคะ เจฟบอก hello my name is Jeff ฉันชื่อเจฟนะ I come from New Zealand ฉันมาจากประเทศนิวซีแลนด์ จอยจะพูดว่าอะไรคะ จอยบอกว่า Hi my name is Joy สวัสดี ฉันชื่อจอย แล้วจะพูดว่าอะไรคะ เขามาใหม่อ่ะ first day อ่ากลับมาดูนี้เขาบอกว่ามาครั้งแรกเลย first day จะต้องทักทายเพื่อนใหม่ว่าไงคะ ข้อที่หนึ่ง nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักนะ หรือข้อที่สอง what about you แล้วคุณล่ะ อ่าเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ อ่าข้อที่สาม thank you thanks for asking me ขอบคุณที่ถามฉันนะ อ่าข้อที่สี่ do you come to school คุณมาโรงเรียนเหรอ อ่าข้อนี้ไม่น่าถามละ เพราะว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่เจอเพื่อนใหม่อย่างนี้นักเรียนต้องตอบว่า nice to meet you ยินดีที่ได้พบกันนะคะในยินดีที่ได้เจอ แล้วอีกคนนึงอ่าก็คือเจฟ สมมุติว่าเจฟจะตอบ เจฟก็ต้องตอบอะไรคะ nice to meet you นะคะ too too แปลว่าด้วยหรือเช่นกันอ่าสถานการณ์ข้อสอบแบบนี้ออกบ่อยเยอะมากนะคะนักเรียนก็คือ ถ้าเขาตอบว่า nice to meet you อีกคนนึงก็ตอบว่า nice to meet you too นะคะ ต่อไป number eight ข้อที่ แปด A กับ B คุยกันอีกแล้ว A บอกว่า I am very thirsty คำว่า thirsty คำนี้แปลว่ากระหาย กระหายนะคะคำว่ากระหายน้ำเนี่ย อ่ากระหายก็ต้องกินดื่มนะคะ ดื่มอะไรที่มันเป็นน้ำใช่ไหมคะอ่ากระหาย I am really thirsty คำว่า really เนี่ยแปลว่าจริงๆ ฉันเนี่ยกระหายจริงๆเลย แล้วก็ต้องถามหาอะไรจุดๆ B บอกว่า sure แน่นอนได้สิ here you go นี่ไง ยื่นให้ คำว่า here you are หรือ here you go เนี่ยเป็นการพูดพร้อมกับยื่นให้นะคะอ่ะเขาบอกว่าเขากระหายน้ำเพราะฉะนั้นเขาจะต้องพูดว่าอะไรต่อ ข้อที่หนึ่งบอกว่า I need some water ฉันเนี่ยต้องการน้ำได้เลยอ่าลองเอาไปใส่ดูนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ต้องลองดูว่าสถานการณ์ที่พูดตอบเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลกันไหมนะคะ ในการทำข้อสอบแบบ conversation แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง the water is so cold cold น้ำเนี่ยมันเย็นมากเลย เมื่อกี้บอกว่าเขากระหายมากเลยนะ แล้วบอกว่าน้ำเย็นมากก็ไม่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ หรือข้อที่สาม thank you for water ขอบคุณสำหรับน้ำนะ เขายังเขาได้กินหรือยังคะ ยังนะคะ เขายังไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่แบบอยากจะเอาอะไร อยากจะขออะไรเนี่ย อ่า ก็ต้องบอกว่าอยากได้อะไรก่อนนะคะ ต่อไปข้อที่สี่บอก do you need a glass of water คุณเนี่ยอยากจะได้น้ำสักแก้วไหม ซึ่งใครเป็นคนพูดคะ ใครจะต้องเป็นคนพูดต่อจากตรงนี้ ก็คือ A A เนี่ยเขากระหายอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเขากระหายอยู่ก็ต้องขอใช่ไหมคะ คำตอบก็คือข้อที่หนึ่ง I need some water ฉันอยากกินน้ำจังเลย อยากได้น้ำจังเลย B ก็บอกอ่ะได้สิ sure here you go นี่ไงนะคะอ่าข้อที่หนึ่งนะคะคือคำตอบ ต่อไป number nine Sarah กับ Ben สถานการณ์บอกมาว่า Sarah and Ben are friends Sarah แล้วก็ Ben เนี่ยเป็นเพื่อนกันนะคะ Sarah บอกว่า It's too hot today. It's so hot today นะคะ โอ้วันนี้ร้อนมากเลย so แปลว่ามาก ถ้ามาขยายคำ adjective อย่างนี้นะคะ hot แปลว่าร้อน วันนี้ร้อนมากเลย เบนก็เลยบอก yes ใช่ you know what would be prefer right now คุณเนี่ยรู้ไหมอ่าว่าอ่าคำว่า what ในที่เนี้ย ถ้าเป็นคำเชื่อมประโยคไม่ได้เป็นคำถามนะคะ จะแปลว่าว่า ว่าอย่างเงี้ยนะคะ วอ อา วาไม่เอกว่า ว่า would be prefer right now เราอยากจะได้อะไรตอนนี้ prefer แปลว่าชอบมากกว่านะคะ right now ตอนนี้ right now แปลว่าตอนนี้ขณะนี้ อยากได้อะไรตอนนี้รู้ไหม Sarah ก็เลยตอบว่า ice cream ice cream สิเนี่ยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นแล้ว Sarah จะพูดว่าอะไรต่อดี เมื่อเขาตกลงบอกไอศครีมข้อที่หนึ่ง we shall go ice skating we should go ice skating เราควรจะคำว่า should แปลว่าควรจะไป ice skating ไปเล่น ice skating กัน สเก็ตน้ำแข็งกัน เป็นเหตุเป็นผลไหมคะอ้าไม่เลย หรือข้อที่สองบอก I heard there is a new movie player ฉันเนี่ยได้ยิน hear heard heard แปลว่าได้ยิน ฉันได้ยินว่ามี there is there are แปลว่ามีนะคะ มีหนังใหม่ เล่นอยู่นะ อ่า เกี่ยวไหมคะ ไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าพูดเกี่ยวกับไอศครีมนะคะ ข้อที่ สาม I think ฉันคิดว่า there is a swimming pool there มีสระว่ายน้ำที่นี่ ที่นี่นะ อ่า มีสระว่ายน้ำ there อ๋อ โอเค there แปลว่าที่นั่นนะคะ ส่วนคำว่า here แปลว่าที่นี่นะคะ here อ่า นักเรียนจะต้องเจอบ่อยนะคะคำศัพท์เหล่านี้ อ่า here แปลว่าที่นี่นะคะ หรือข้อที่ สี่ บอกว่า let's go to that shop around the corner คำว่า let's go เนี่ยเป็นการชวนกันคำว่า let's นะคะ ตัว s คำนี้ไม่ได้ย่อมาจาก is นะคะคำว่า let's คำนี้อ่ามาอยู่ตรงนี้นะคะ มาจากคำว่า let's ก็อ่า let's let us นะคะปะพวกเรานะคะ เป็นการชวนนะคะอ่า us นะคะคำว่า us ก็แปลว่าพวกเรานะคะปะพวกเรา go ไปไหนคะ go to that shop ไปร้านนั้นกันเถอะ around the corner around แปลว่า ที่อยู่อะประมาณประมาณอยู่ร้านอยู่ประมาณ corner แปลว่ามุมนะคะอ่า corner คอนเน่นักเรียนรู้จักไหมคะ ขนมคอนเน่เป็นไงคะอ่าขนมคอนเน่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้น corner นักเรียนจำง่ายๆ corner แปลว่ามุมนะคะ มุมมุมคำนี้แปลว่ามุมมออุมอมุมนะคะอ่า corner แปลว่ามุมอ่ะเราไปมุมนั้นกันเถอะที่ร้านนั้นนะเพราะฉะนั้นอยากกินไอศครีมก็ต้องไปที่ร้านพอดีเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อที่ สี่ ice cream let's go to that shop around the corner ไปร้านนั้นเลยอยู่ที่ตรงมุมนะคะ อ้าว ต่อไป number ten นะคะ ข้อที่ สิบ แล้วนะคะ A กับ B คุยกัน อ้าว A เป็นคำถามนะคะ อยากจะถามอะไรเนาะแล้ว B ตอบว่า he has grown a lot since last year เขาเนี่ยได้โตขึ้นมากคำว่า grown แปลว่าเติบโต เจริญเติบโตนะคะ มาจากคำว่า grow grew grown คำนี้แปลว่าเติบโต a lot แปลว่ามาก เขาเนี่ยได้เติบโตขึ้นมากเลย since ตั้งแต่ last year คำว่า since นะคะ แปลว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ปีที่แล้ว last year ก็ปีที่แล้วนะคะ เขาได้โตขึ้นมากเลยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย I used to be taller ฉันเนี่ยเคยคำว่า used to แปลว่าเคย ฉันเนี่ยเคยสูงกว่าเขานะ แต่ตอนนี้เป็นไงคะ เขาโตมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะถามว่าอะไรดี ข้อที่หนึ่ง How is your brother doing? น้องชายหรือพี่ชายของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างคำว่า how is your brother doing เนี่ยมีความหมายนักเรียนจำประโยคนี้ได้ไหมอ่าประโยคนี้ยังถามว่า how are you doing คำนี้ นะคะ ประโยคนี้ถามว่าเป็นยังไง สบายดีไหมนะคะ How are you doing ก็คือเหมือนกับการถามว่า how are you นั่นแหละนะคะ เป็นยังไงสบายดีไหมนะคะ ทีนี้ถามใครคะ ถามน้องนะคะ น้องคุณเป็นยังไงสบายดีไหม หรือข้อที่สองอ่าเรามาดูตัวเลือกที่สองนะคะ ตัวเลือกที่สองถามว่าเขาบอกว่า What did your brother grow? น้องของคุณเนี่ยอ่าเราเอาน้องเนาะน้องของคุณเนี่ยโตขึ้นอะไรนะคะ What did your brother grow? น้องของคุณเนี่ยโตอะไร โตยังไงนะคะอ่าหรือข้อที่สาม Does your brother play basketball often? น้องของคุณเนี่ยได้เล่นบาสเกตบอลนะคะ ก็คือเล่นบาสเกตบอล often often ก็คือบ่อยๆ น้องของคุณเล่นบาสเกตบอลบ่อยๆไหม แล้วคำตอบก็คืออะไรคะ เขาโตขึ้นมากเลยนะ ไม่ก็ไม่เป็นเหตุเป็นผลกันเนาะ หรือข้อที่สี่บอกว่า Didn't your brother used to have short hair? น้องของคุณเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีผมสั้นหรอ แล้วบอกว่าเขาโตขึ้นมากเลยนะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ฉันสูงกว่า ฉันเคยสูงกว่านะ ข้อไหนนะคะที่ควรจะเป็นเหตุเป็นผลกันมากที่สุดอ่าข้อนี้คือคำตอบคือข้อที่หนึ่งนะคะ บอกว่าเป็นยังไงล่ะ น้องชายของคุณเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้สบายดีไหมคำตอบก็คืออ่าเขาโตขึ้นนะคะ ข้อนี้ปกติทุกครั้งก็จะถามก็จะตอบว่า he is fine เขาสบายดีใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เขาเป็นตัวลวงให้กับนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเลือก choice ที่มันสมเหตุสมผลแล้วก็ไปเติมนะคะ ลองไปเติมดูแล้วดูคำตอบว่าเป็นเหตุเป็นผลกันไหมนะคะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อที่หนึ่งค่ะ